สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูสุภาวดีเหลาประภาในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในเรื่องการแยกสารเนื้อผสมอย่างง่าย ตอนแยกของแข็งออกจากสารเนื้อผสมออกจากกันได้อย่างไร วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาศึกษาเกี่ยวกับบทเรียนนี้ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ กิจกรรมที่ 1.1 แยกของแข็งในสารเนื้อผสมออกจากกันได้อย่างไร สิ่งที่ต้องใช้ ข้าวเปลือก ครกและสาก กระด้ง ตะแกรง ถาด วิธีการทำ ตำข้าวเปลือกให้เปลือกกระเทาะออกจากเมล็ดข้าว จากนั้นสังเกตสารเนื้อผสมที่ได้ แยกเมล็ดข้าวสารออกจากสารเนื้อผสม โดยการหยิบออก นักเรียนก็จะเจอเมล็ดข้าวสาร เปลือกข้าว หรือแกลบและลำ และเมล็ดข้าวเปลือก บันทึกผลการทำกิจกรรม วิธีที่ใช้แยกเมล็ดข้าวสารออกจากสารเนื้อผสม คือการหยิบออก วิธีการที่เลือกเพื่อแยกเมล็ดข้าวสารออกจากสารเนื้อผสม คือการหยิบออก เหตุผลที่เลือกคือ เลือกวิธีการหยิบออก เพราะเป็นวิธีที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เพิ่มเติม ก็สามารถแยกข้าวสารออกจากสารอื่น ๆ ได้ สิ่งที่ได้จากการแยกสารได้แก่ เมล็ดข้าวสาร มีลักษณะของแข็ง สีน้ำตาลอ่อน รูปร่างยาวรี เมล็ดข้าวเปลือก เป็นของแข็ง สีเหลือง รูปร่างยาวรี เปลือกข้าวหรือแกลบและลำ เป็นของแข็ง สีเหลือง มีหลายขนาด ผลการอภิปราย วิธีที่ใช้แยกเมล็ดข้าวสารออกจากสารเนื้อผสม ได้แก่ การหยิบออก การร่อน และการฝัดค่ะ การร่อนทำได้โดยนำสารเนื้อผสมทั้งหมดใส่ลงในตะแกรงและเขย่าเปลือกข้าว หรือคำข้าวที่มีขนาดเล็กกว่ารูตะแกรงจะลอดผ่านรูตะแกรง ส่วนเมล็ดข้าวสาร ข้าวเปลือก และแกลบที่มีขนาดใหญ่กว่ารูตะแกรงจะค้างอยู่บนตะแกรง การฝัดทำได้โดยนำสารเนื้อผสมทั้งหมดใส่ในกระด้ง และขยับกระด้งขึ้นลง ให้ลมพัดพาแกลบซึ่งมีน้ำหนักเบาปลิวออกไปจากกระด้ง เหลือเมล็ดข้าวสารและเมล็ดข้าวเปลือกที่อยู่ในกระด้ง เรามาสรุปกันนะคะ การหยิบออกใช้แยกของแข็งกับของแข็งที่มีสีหรือขนาดแตกต่างกันอย่างชัดเจน การร่อนใช้แยกของแข็งกับของแข็งที่มีขนาดแตกต่างกัน โดยใช้ตะแกรงของแข็งที่มีขนาดเล็กกว่ารูตะแกรงจะลอดผ่านรูตะแกรง ส่วนของแข็งที่มีขนาดใหญ่กว่าจะค้างอยู่บนตะแกรง การฝัดใช้แยกของแข็งกับของแข็งที่มีน้ำหนักแตกต่างกันออกจากกัน มาดูข้อดีและข้อจำกัดของการหยิบออกกันค่ะ ข้อดีไม่ต้องใช้อุปกรณ์อื่นนอกจากใช้มือ ข้อจำกัดหยิบได้ทีละเมล็ดทำให้ใช้เวลาแยกเมล็ดข้าวสารนานกว่าปกติ การร่อน ข้อดีใช้เวลาน้อย ข้อจำกัดไม่สามารถแยกเมล็ดข้าวเปลือก ซึ่งมีขนาดเท่ากับเมล็ดข้าวสารออกไปได้ การฝัด ข้อดีใช้เวลาน้อย ข้อจำกัดไม่สามารถแยกเมล็ดข้าวเปลือก ซึ่งมีน้ำหนักใกล้เคียงกับเมล็ดข้าวสารออกไปได้ คุณครูนำสื่อการสอนจากสสวท มาให้นักเรียนได้รับชมกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
แยกของแข็งที่มีลักษณะต่างกันได้อย่างไร วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม มีถั่วแดงและงาผสมกันอยู่ เราจะแยกถั่วแดงออกจากงาได้อย่างไร เริ่มจากนำถั่วแดงและงาเทใส่ถาด สังเกตลักษณะ บันทึก อาจทำได้โดยการหยิบออก บันทึก การแยกถั่วแดงออกจากงาโดยการหยิบออก ซึ่งการหยิบออกอาจใช้เวลานาน จะมีวิธีการอย่างไรที่จะแยกถั่วแดงออกจากเมล็ดงาได้สะดวกรวดเร็วกว่าการหยิบออก อาจทำได้โดยการร่อนผ่านตะแกรง เพราะขนาดถั่วแดงและงาต่างกันมาก โดยเทถั่วแดงและงาที่ปนกันใส่ตะแกรงที่มีขนาดรูพอเหมาะ ซึ่งงาสามารถลอดผ่านได้ แต่ถั่วแดงผ่านไม่ได้ ใช้มือจับขอบตะแกรงแล้วขยับมือไปมาในแนวราบ สังเกตและบันทึก จะพบว่าถั่วแดงจะค้างอยู่บนตะแกรง ส่วนงาจะลอดผ่านรูตะแกรงลงมาที่ภาชนะรองรับ การแยกสารวิธีนี้เป็นการร่อน เพราะเหตุใดจึงใช้ตะแกรงร่อนถั่วแดงออกจากงาได้ ถ้าสารผสมที่มีสารสองชนิดขนาดใกล้เคียงกันปนกันอยู่ คิดว่าจะสามารถใช้การร่อนได้หรือไม่ อย่างไร
สิ่งที่ค้นพบจากกิจกรรม สารเนื้อผสม เช่น เมล็ดพืชที่มีสีและขนาดแตกต่างกันอย่างชัดเจนปนกันอยู่ สามารถแยกออกจากกันได้โดยการหยิบออก และแยกโดยการร่อน งาซึ่งมีขนาดเล็กกว่ารูของตะแกรงจะลอดผ่านรูของตะแกรง ส่วนถั่วแดงซึ่งมีขนาดใหญ่กว่ารูของตะแกรงจะค้างอยู่บนตะแกรง ความรู้ที่ได้ การแยกของแข็งที่มีลักษณะ เช่น สี ขนาด แตกต่างกัน อาจใช้การหยิบออกและการร่อน ยกตัวอย่างการนำวิธีการแยกสารจากกิจกรรมนี้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน เช่น การหยิบเมล็ดพืชที่เน่าเสียออกจากเมล็ดพืชที่สมบูรณ์ การร่อนเปลือกถั่วออกจากเมล็ดถั่ว การฝัดเอาเยื่อหุ้มเมล็ดออกจากเมล็ดถั่วลิสงที่คั่วแล้ว สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ คุณครูมีกิจกรรมท้ายคาบเรียน ให้นักเรียนทำการแยกของแข็งในสารเนื้อผสมออกจากกัน โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่ในครัวเรือน เช่น การตำข้าว การแยกเมล็ดถั่วออกจากงา แยกข้าวสารกับแมลง และอื่นๆ ที่เป็นของแข็งกับของแข็งด้วยกัน โดยเลือกใช้วิธีการใดก็ได้ เช่น การหยิบออก การร่อน การฝัด โดยให้นักเรียนถ่ายคลิปวิดีโอส่งครู ความยาวไม่เกิน 2 นาทีค่ะ ให้นักเรียนส่งมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอขอบใจนักเรียนทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอการสอนของคุณครู ไว้เจอกันใหม่ในคาบเรียนหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ